ห้า ข้อที่ไม่ควรทำถ้าไม่อยากมีริ้วรอยก่อนวัยค่ะ ใครที่อยากดูแลตัวเองไม่ให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการทำห้าข้อนี้เลยค่ะ และถ้าเกิดใครชอบในเรื่องของการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณหรือสุขภาพนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เพราะเราจะสร้างสรรค์คลิปดีๆ ออกมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนที่ติดตามช่องของเราค่ะ และข้อแรกนะคะสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือ การใช้ครีมที่ผสมสารอันตราย เช่นสารประหลอดสารสเตียรอยด์หรือกรดวิตามิน เอ ค่ะ ข้อสองค่ะ การดื่มแอลกอฮอล์หรือดื่มน้ำหวานๆเป็นประจำนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะไปยับยั้งการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินค่ะ แล้วก็ข้อสามค่ะ การสูบบุหรี่นะคะ เพราะการสูบบุหรี่เนี่ยเป็นการทำลายสุขภาพโดยตรง และสุขภาพเราแย่ ผิวพรรณเราก็แย่ไปด้วยนะคะ และข้อสี่ค่ะ การกินอาหารแปรรูปบ่อยๆนะคะ อย่างเช่น อาหารที่ทอดจากไขมันทรานหรือปิ้งย่าง หรือเป็นพวกไส้กรอกแฮมเบอร์เกอร์อะไรเหล่านี้นะคะ เป็นอาหารแปรรูปที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ข้อห้านะคะ การนอนพักผ่อนที่น้อยจนเกินไปหลายคนนะคะ นอนน้อยกว่าวันละ หก ชั่วโมงเป็นประจำต่อเนื่องนะคะ สิ่งเหล่านี้บอกเลยค่ะว่าเป็นการทำลายผิวทางตรงเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครนะคะไม่อยากแก่ก่อนวัยแนะนำให้ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ ทั้ง ห้า ข้อนี้ค่ะ และถ้าเกิดใครคิดว่าคุณมีเทคนิคหรือวิธีการดูแลผิวที่แตกต่างจากนี้นะคะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เราจะได้แชร์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ซึ่งกันและกันค่ะ